สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ ท่านใดชื่นชอบบ้านแนวนี้นะคะ เป็นบ้านยกพื้นสูงบ้านไม้นะคะ แปลงนี้ค่ะมีเนื้อที่ขนาด 3 ไร่ 1 งาน 70 ตารางวา ที่ดินในเมืองนะคะ อยู่ที่บ้านท่าเดือ ตำบลลำภู อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ที่ดินอยู่ในเขตของเทศบาลเมืองนะคะ ล้อมรั้วเรียบร้อยค่ะทุกท่าน แต่เป็นรั้วลวดหนามนะคะ แนวเขตชัดเจน ขุดคลองเลี้ยงปลาเรียบร้อยนะคะ ใครอยากได้ที่ดินในเมืองแต่อยู่แบบท่ามกลางธรรมชาติไม่วุ่นวาย โอบล้อมด้วยวิวภูเขาต้องแปลงนี้เลยค่ะ บ้านพร้อมที่ดินเจ้าของเดิม ตั้งใจทำเป็นบ้านสวนนะคะ แต่เนื่องจากดูแลต่อไม่ไหวค่ะ จึงต้องส่งต่อให้ท่านที่ชื่นชอบแนวเดียวกันสไตล์เดียวกันมาดูแลต่อนะคะ แปลงนี้บ้านไม้ยกสูงขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำและทำห้องครัวอยู่ตรงกลางบ้าน ห้องนอนมีระเบียงไว้ชมวิวรับลมค่ะ วิวสวยบรรยากาศดีนะคะ อยู่กับธรรมชาติที่แท้จริงเลยด้วย 3 ไร่ 1 งาน 70 ตารางวา พร้อมบ้าน 1 หลัง ราคา 3 ล้านบาทค่ะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมกันได้นะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดวันเวลากันล่วงหน้านะคะ และไปดูพื้นที่จริงด้วยตนเองค่ะ แอดมินนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ